สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ประภาพรค่ะ
คุณประภาพรชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
จะค่ะ
อันคุณคุณจ๊ะนะคะ
จะค่ะ
ชื่อน่ารักจังเลยนะคะ คุณจ๊ะตอนนี้เรียนอยู่ N อะไรคะ
เป็นสามค่ะ
N สามนะคะ ปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ทำงานค่ะ
ทำงานอยู่ทำงานที่บริษัทญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อ๋อเปล่าค่ะ
เหรอทำไมถึงสนใจภาษาญี่ปุ่นคะ
เพราะว่าเคยเรียนมาตอนมหาลัยอะค่ะแล้วก็
อ๋อค่ะค่ะ
ชอบแล้วคิดว่าเออภาษาญี่ปุ่นน่าจะสามารถแบบประกอบอาชีพได้ก็เลยหันมาเรียน
ค่ะ ค่ะ แล้วคุณจ๊ะมีแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะถึงอยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์อะค่ะ
อ๋อคือตอนแรกที่เรียนก็คือหาในอินเทอร์เน็ตมาแล้วก็เห็นเขาบอกว่าแบบที่นี่สอนดีก็แล้วก็มีคนพาเรียนก็เลยเข้ามาเรียน
แล้วพอเข้ามาเรียนแล้วเป็นอย่างที่เขาพูดไหมคะคุณจ๊ะคะ
อ๋อเป็นค่ะก็ก็อาจารย์สอนดี
ประทับใจตรงไหนบ้างคะ
อาจารย์สอนดีแล้วก็ใส่ใจนักเรียนดีค่ะแล้วก็ให้เหมือนสอนละเอียดแล้วก็ไม่น่าเบื่อ
ค่ะ แล้วการที่อาจารย์มี pre-test ทั้งหมดสามครั้งคุณจ๊ะมีความรู้สึกไงบ้างคะ
ดีค่ะเหมือนเป็นการทบทวนสิ่งที่เราเรียนมาแล้วก็ทำให้เรารู้ด้วยว่าเราควรจะปรับปรุงส่วนไหน
ค่ะ บรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะคุณจ๊ะคะ
ก็สนุกสนานค่ะก็ไม่น่าเบื่อทำให้รู้สึกว่าเวลาเรียนมันผ่านไปไว
ค่ะ คุณจ๊ะมีอะไรฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็ไม่มีแต่ก็รู้สึกเอ่อประทับใจค่ะที่สอนดีแล้วก็เหมือนมีการบ้านให้ทำเพื่อฝึกฝนตัวเองเหมือนเป็นการบังคับให้ตัวเองอ่านหนังสือไปในตัวค่ะก็รู้สึกเอ่อตัดสินใจถูกต้องที่มาเรียนที่นี่
ขอบคุณค่ะคุณจ๊ะค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ